สวัสดีครับมื้อนี้เริ่มกับมารับต้อนรับ เอฟ ซี คือกัน สวัสดีค่ะป้าคำสวัสดีค่ะ เลิฟกับมาหับน้ำเพิ่นคือกันเด้อค่ะเด้อ โรงเรียนเฮาหมุนอุ้ยปุย เออ แบบจังไหนผู้หนึ่งข้าพุ่งเนาะ <laughs> ข้าพุ่งข้าพุ่ง เลิฟก็มาพ่อทองก็มา เลิฟเอ้ยเลิฟ เจ้าคือสิมันสบายก็มูแท้ คิ้วคิ้วแท้เบิ่งถูขาตูโตเสย มิ่งก็มามิ่งก็มา เลิฟเอ้ยบ่สนใจอิหยังเลย
ครับก่อนลูก
โอ้คำจังไดไงเถอะ <laughs> คำละวี <laughs> คำตาตีก็ไม่ใช่สีนี่ โอ้ เต็มที่เลยเต็มที่เลย แม่ในโคแม่ในโคเพิ่นเอาอัน แม่พี่เพิ่นสินั่งนะคะเพิ่นสินั่ง นั่งสร้างแท็กซี่มื้อนี้ ก็ เอาใส่ไปจับเบิ้งจับเบิ้งย่านย่านน้องบ่ ย่านน้องบ่
ลุงเบิ้ง ลุง เพาะมัน เพาะ
หาน้ำมาแห้งแล้วเอาเด้อ ผู้ใดผู้ใดวะ นี่ถ้าพ่อใหญ่อันนี้มีหยังในยามเจ้าเอามานี่เบิ้ง ในยามเจ้ามีหยังเอามาให้ข่อยกินเบิ้งว่าบ่แม่นสิเป็นง่ายเลยติ
เบิ้งสูงเออ
ใหญ่กว่าอะเลิบอีก
โอ้ครับ
เจ้าเจ้าเบิ้งเบิ้ง โอ้แตกไล่ง่ายง่ายอีหลีตัวนั้น
แตกรายงานเนาะ
ง่ายอีหลีตัวนั้น เจ้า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  เฮ้ยสิไปดึงถุงอัน เออพ่อใหญ่เจกจะถอยเด้อถึงถุงเจ้าเด้พอสิว่าถุงกับพ่อใหญ่ถือไว้เฮ็ดหยัง
ดูละ
โอ้มิ่งเป็นง่ายอีหลีพ่อใหญ่พริกข่อยเบิ่งออกคือกันแต่เลิฟนี่เป็นสีดอแท้เพราะว่าแหลมไปเฮ็ดเออพุ่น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  ไปเปิดดากผู้ใดนั่น โอ้
โยนยังสูงอีกแล้ว
<laughs> โอ้
เขาเต้นนี่เนาะ โอ้ย เฮ็ดท่านนี่โยนใส่โยนสูงใส่ขันอาสวาใส่ของใส่แง่
เห็นแต่ว่าอยู่สูงกว่าเนาะ เลิฟเอ้ยจะเย็นอยู่บ่นิ่งเนาะเลิฟ อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับคุณเลิฟคุณมาต้อนรับ เอฟ ซี หรือว่าคุณมาสปาตัวครับ
มาสั่งเอาเดี๋ยวแต่เอ้ย
มัดกลางมัดกลางมัดพุ่นเจ้ามัดใส่ตอหม้อพุ่นเลย
เอามา
เฮ้ยเฮ้ยนี่ยังล่ะ นี่ยัง นี่ยังล่ะ เอาแล้ว โอ้ย พอท้องมาผู้สาวกรีดกราด ผู้บ่าวมาพากันกรีดกราดนะหมูเจ้านี่นะ โอ้ ผู้บ่าวเนาะผู้บ่าวเนาะผู้สาวกรีดกราดเลยผู้บ่าวรูปรอ ผู้บ่าวท้องคำ อันนี้เดี๋ยวผู้สาวสิกรีดบ่ลูก นี่ผู้สาวเพิ่นสิกรีดบ่กรีด
ถึงกันตัวนี้ไหม
ถึงถึงถึงเจ้า จะมัดจะมัดพุ่นบ่ จะมัดพุ่นบ่ก็จะเอากี้ออก เออ ฮะ หนูถ่ายคลิปค่ะ เดี๋ยวก็จะไปขี่ขี่สร้างแล้วเนาะ แม่สี่คนนี่ค่ะสี่สี่คน พอดีค่ะพอดี <laughs> ลักกี้เอ้ยอย่าไปยืนอยู่ใกล้เลิฟเลยเด้อลักกี้เอ้ย
ข้อยก็สิไปคือกัน ข้อยสิไปขี่ช้างคือกันไปบ่
อืมไปเลย
ข้อยสิไปขี่ปี
ฮึบเฮ้ยก้านคอนะลักกี้ก้านคอนะลักกี้เอ้ย อ่ะ วางทาใส่แล้ววางทาใส่แล้ว เอาละวางมวยลักกี้ถอยทำไมลักกี้ พวกหนูยังไม่โตครับให้ผมโตก่อน ผมจะได้เท่ๆเหมือนพ่อทองครับ โอ้โรงเรียนเฮานี่ทำทั่วได้เลยได้นี่พ่อใหญ่พิก ว่าธรรมดาได้โรงเรียนเฮานี่ ทำทั่วก็ได้ พ่อทองคำนะพ่อทองคำ ปากคำนะคะ ขี่พ่อทองคำนะคะพ่อคำขี่พ่อทองคำ ต่อไปแม่นิโค อย่าฟ้าบักลาอย่าฟ้าบักลาโตบ่ทันใหญ่ใหญ่ก่อน ใหญ่ก่อนใหญ่ก่อน เลิบเอ้ย ลักกี้ วิ่งตามพ่อพ่อไม่ให้ไปด้วยหนูต้องอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อนไปไม่ได้เดี๋ยวแม่นิโคสีสีแลน แลนห่วงตาอันลักกี้ เอาเอาเอา อย่ามาไก่เด้อล่ำหยาสลบเลยได้ลักกี้ แล้วก็ยอตอน อ่าตอนนี้ เอฟ ซี ผุนผู้เพิ่นก็ขี่สร้างไปแล้วค่ะ พาทัวร์พาชม หมู่บ้านตะกลางบ้านช้างเรา
เหลือร้อย เหลือมี
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย